อบ่าวสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับลาวพัฒนาผมประจำวันจันทร์ที่ 19 นะครับมกราคม 69 ทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะครับผมเนาะตามไปต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าคัดเน้นเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก่อนอื่นอบ่าวก็สวัสดีนะพี่ๆสมาชิก FC ค่ะประจำเราก็สวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสำหรับรอบนี้คัดเน้นคือเก่าคัดเน้นเหมือนเดิมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกได้ไม่พลาดแนวทางจากอบ่าวนะครับผม นะครับแนวทางไหนเดินดีก็คือเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีก็คือปรับแต่งแก้ไขเนาะนะครับผม ในรอบวันจันทร์ที่ 19 ผมจะมีแนวทางเลขธูป มงคลปู่เวสสุวรรณโนจุดเสริมนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับรัฐบาลไทยไม่ได้จุดนะครับผมเนาะนะครับถ้าเกิดจะชอบก็อย่าลืมไปขอพรเปิดนุนโชคนุนดวงนะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีนะในรอบที่ผ่านมาก็มาที่ 02 สูตรฝั่งนี้นะครับตามต่อเดือนกุมภาพันธ์เด้อมาสรุปผลกันก่อนนะมาชิกว่าเป็นอย่างไรสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากมาชิกด้วยนะครับทุกๆสูตรทุกๆแนวทางคัดเน้นหมดคัดเน้นคือเก่านะครับ นะครับผม ตรงใจหรือเปล่านะตรงใจแค่ไว้จดไว้นะครับถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไป สรุปผลในรอบที่ผ่านมานะครับผมเด่น2กับ9 9กับ2ในรอบที่ผ่านมานะครับ สรุปผลนะครับ สรุปผลนะครับผมเนาะนะครับ6ตัวนะครับ8 4 4 1 8 2 8 4 4 1 8 2นะครับ เด่น2กับ9นะครับ8 4 4 1 8 2นะครับผม9ไม่ลงเนี่ยมาชิกนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาเด่น2อ่ะนะครับ27 28นะครับ20นะในรอบที่ผ่านมา มาที่ มากลับตัวในมาชิก2882นะครับ มาอีกแล้วนะครับสูตรนี้นะครับผม นี่นะครับ2882นะครับสำหรับชุดนี้เนาะนะครับ182นะครับ4182เนาะนะครับผมตัวนี้ไม่โอนี้มี20นี่มาชิกตารางไม่ลงนะครับผมเนาะนะครับนะครับมาที่2เนาะนะครับมาที่2882มากลับตัวนะสำหรับในรอบที่ผ่านมาโอ้โหนะครับว้าวมากเลยสูตรนี้ นะ รัฐบาลไทยก็ว้าวนะครับรัฐบาลไทยถือว่าต่อเนื่องเลยแล้วก็ลาวพัฒนาอีกนะถือว่าเดินดีเนาะ ก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับในรอบที่ผ่านมาเบิ้ลไม่ลงนะครับผม นะครับสำหรับรอบนี้ตามกันต่อเด้อสำหรับทาง ลาวพัฒนาผมประจำวันจันทร์ที่ 19นะครับ มกราคม 69 คัดเน้นที่เข้าในมาชิกนะครับผมจะชอบแค่ไว้จดไว้เนาะนะครับ เดี๋ยวทำมีเข้ามีหลุดตามกันต่อเนาะลาวพัฒนานะครับผม ลาว เขียนเมจิให้หมดเนาะวันที่19เด้อนะครับ9 มกราคมทับ69เนาะนะครับนะครับคัดเน้นคือ9ที่มาชิ นะครับ พัฒนาวันนี้นะครับขอให้สุดเดินดีนะเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเนาะ เดี๋ยวมันมีโชคแล้วก็ขอให้มีโชคยิ่งขึ้นไปใส่มาชิที่ตามนะช่องทางวันนี้นะครับมาดูในตัวเด่นนะ มาดูในตัวเด่นได้สลับสายออกกำลังกายนะ เด่นผมเด่นนี่นะครับ1กับ5นะ1กับ5 5กับ1เนี่ยบางทีก็มาเป็นคู่นะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะและตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับผม2ตัวเด่นเนาะ2เด่นเด่น2ตัวนะเด่น1นะครับเด่นละ3ชุดนั่นแหละ1 6เนาะ1 7 1 8นะเด่น1และเด่น5ล่ะ59 50 52นะเบิ้ลนะ11 55สลับในทางเบิ้ลไว้ใจไม่ได้เด้อ นะครับเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับผมนะครับมาดูในชุดจับคู่เด่นนะครับสำหรับในตัวเน้นผมนั่นแหละเด่น1นะมี16 17 18ผมเน้นนะครับสำหรับ1เน้น18 81นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะจะปลอดภัยบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยและเด่น5ล่ะ59 50 52นะครับผมเน้น5005นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะบางทีก็ต้องระวังในตัวรองสำหรับสายกระดกหัวติ๊กติ๊กอ้าวนะครับมาให้สะดุดนะครับผมเอาเฉพาะในตัวเน้น11กับ55เด้อสำหรับในทางเบิ้ลยังไว้ใจไม่ได้นะครับผมแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะนะฝั่งนี้มีเด่นตารางนะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม3ชุดเนาะ5 1 6เนาะแล้วก็7 5 0แล้วก็2 1 8นะใส่ไปชุด3ไม่นั่งนะครับ3ชุดคือ9 3ไม่นั่งรังเดี๋ยวมาดูตารางกันนะครับ ฝั่งนี้มีเด่นตารางนะครับผม เด่นตารางเด่นตารางนะครับถ้าเกิดเด่นตารางมอยที่สุดสำหรับสายนักวินนั่นแหละนะครับผม เด่นตารางมีอยู่5ตัวนะครับ มาดูกันมีตัวไหนมั่งสำหรับเด่นตารางนะครับ เด่นตารางมีนะครับ1นะครับ อันนี้8เนาะ อันนี้8นะโอ้เมจิมันเลอะมี5นะครับแล้วก็ มี 2 มี 0 นะครับสลับเด่นตารางอันนั้น8นะชัดเจนอยู่เนาะเขียนซ้ำด้วยมันเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะมาเช็คสลับในทางลาวพัฒนาผมประจำวันจันทร์ที่ 19 นะครับมกราคม 69 ทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนะครับคัดแล้วนะครับนะครับถือว่าเดินดีสูตรนี้นะครับผม151นะบางทีเข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายนะครับ16 17 18 59 50 52พวกนี้18กับ50เดินทางไปอย่าลืมทางกลับนะบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับผม11กับ55สลับในทางเบิ้ลยังไว้ใจไม่ได้อ่ะแคปเลยนะ3ชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี5 1 6 7 5 0แล้วก็2 1 8นะอันนี้3นั่งตารางมี8มี1มี5มี2มี0ชอบตารางแคปตารางชอบในจับคู่เด่นแคปจับคู่เด่นชอบ3นั่งแคป3นั่งวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องในมาชิขอมา2ที่นั่ง3นั่ง3ในรอบนี้นะครับก็คันนี้คือกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับเลขธูปมงคลปู่เวสสุวรรณโนก็จุดขึ้นเก่าถ้าเกิดจะชอบอย่าลืมไปขอพรปู่เวสสุวรรณโนเปิดหนุนโชคหนุนดวงนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ